นี่ครับนี่ นี่ครับนี่นี่ครับท่านผู้ชมนี่โดนไม่ได้เลยครับ สองอย่างนี้นี่เนี่ยครับ ดูตรงนี้ครับเปิดเปิดปิ้งมันดูนะครับดูตรงนี้กันจะมีไข่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมากู้อวนอีกแล้วครับช่วงนี้นี่มีแต่ปูครับอย่างอื่นไม่ค่อยมีเลยนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน กันไปซะก่อนนะครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมากู้ตอนเช้าครับท่านผู้ชมก็น่าจะได้อีกประมาณสักวันสองวันแล้วก็เดี๋ยวก็จะเก็บนะครับ มาดูหัวข้างนอกก่อนเลยครับก็เดี๋ยวเกรงว่าน้ำจะขึ้นนะครับแล้วก็มันจะดูลำบากก็ไปดูหัวข้างนอกเลยครับ ไปกันเลยครับ ตายไปแล้วครับท่านผู้ชม โดนเนี่ยพวกหอยพวกอะไรกินเนี่ยครับหอยเต็มเลยครับท่านผู้ชม หอยกินไปเกือบหมดแล้วครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ แพงนะครับพวกกั้งนี่ ชาวบ้านเขาก็หากันอยู่ครับช่วงนี้กั้ง ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะจะถ่าย ให้ท่านผู้ชมดูนะครับวัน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 หลังนะครับ ถ้ามีโอกาสไปหากั้งนะครับ นี่ครับของดีราคาแพงครับ ตัวใหญ่เลยครับ สวยๆครับท่านผู้ชม ไปกันต่อเลยครับ ตรงนี้มีแมงกะพรุนกับ แมงดาครับแต่แมงดานี่เป็นตัวผู้ครับ ก็ไม่เอาครับเดี๋ยวเขามาปลดแล้วก็ปล่อยเขาอีกทีหนึ่งครับ ขยะเต็มเลยครับท่านผู้ชม ตรงนี้อวนพันๆกันไม่แน่ใจว่ามีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ขยะครับ เต็มเลยครับ เดี๋ยวมาปลดทิ้งอีกทีหนึ่งครับ ดูจะห่างๆนะครับวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมี ปูยังไม่ได้เลยครับได้แต่กั้งตัวเดียว ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นขยะครับ ขยะซะเยอะครับ ไม่มีเลยครับ ห่างมากครับท่านผู้ชม ไม่มีเลยครับ ตรงนี้มีตัวหนึ่งครับนี่ครับท่านผู้ชม มีตัวหนึ่งครับสองตัวครับท่านผู้ชมสองตัวนี่ครับ นี่นอนทับกันอยู่นะครับตัวใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ด้วยแล้วก็ตรงนู้นจะมีเป็นปลานะครับเป็นปลากระเบนนี่ครับ ปลากระเบนใกล้ๆกันนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวปลดปูก่อนนะครับปูก่อนครับ ดูครับดูดูดู ดูเลยดูเลย เช้าๆครับท่านผู้ชมบรรยากาศดีๆครับ หนีบตะแข็งเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันหลุดแล้วนะครับท่านผู้ชม หลุดจากเนื้ออวนแล้วนะครับแต่ว่ามันหนีบไว้ครับนี่ ไม่ยอมปล่อยด้วยครับ ถ้ามันปล่อยนี่ก็หลุดไปแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ยอมปล่อยครับ ตัวเล็กครับตัวเล็กนี่ปล่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปปล่อยตรงที่มีน้ำนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยตรงนี้เดี๋ยวมันจะตายซะก่อนนะครับเพราะว่ากว่าที่ว่าน้ำจะขึ้นเนี่ยก็ประมาณสักนู่นแหละครับประมาณเก้าโมง ตัวนี้ไม่ยอมปล่อยนี่ครับ ตัวใหญ่ งัดกล้ามครับ อืมหลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับ ไปปลดปลากระเบนกันต่อเลยครับ ตายไปแล้วครับท่านผู้ชมตายแล้วครับ อืมครับนี่ครับส่วนที่อันตรายของปลากระเบนนี่ครับท่านผู้ชม มีสองเงี้ยงครับนี่ครับมีสองเงี้ยง นี่ครับท่านผู้ชมนี่โดนไม่ได้เลยครับ สองเงี้ยงนี่ครับ อันตรายมากครับเดี๋ยวหักทิ้งก่อนนะครับหักทิ้งก่อน หักส่วนเงี้ยงมันทิ้งก่อนนะครับ นี่ครับ เอาออกซะก่อนครับ ไปดูกันต่อเลยครับไปดูกันต่อเลย ตรงนี้ก็มีแต่ขยะครับ เต็มเลยครับขยะ ก็ช่วงนี้น้ำแรงครับน้ำแรง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ค่อนข้างจะว่างเปล่าตรงนี้มีปูครับมีปูท่านผู้ชมนี่ สองตัวครับ มีสองตัวครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับปลดก่อน โอ้ดูครับดูดูดู ดูครับท่านผู้ชม ล้างน้ำสักหน่อยครับ มีแต่ขี้โคลน นี่ครับท่านผู้ชม ใส่สวยๆครับ อีกตัวนึงครับอีกตัวหนึ่ง อันนี้ตัวเล็กครับ ตัวเล็กนี่ตัวเมียเนี่ยตัวเล็กเดี๋ยวปล่อยนะครับปล่อยปล่อย ให้มันไปโตก่อนนะครับไปโตไปวางไข่ไปอะไรก็ตามเรื่องตามราวของมันนะครับ มันเล็กเกินครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปปล่อยมันครับ ปล่อยในน้ำครับเดี๋ยวมันก็ไปเองครับน้ำขึ้น นี่ครับ เราไปดูกันต่อครับ ไปดูตรงอื่นกันต่อ มีตัวไหม ตรงนี้มีปลากระเบนครับท่านผู้ชมนี่ครับปลากระเบน ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ปะงาบปะงาบอยู่นี่ครับ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับปลดก่อน หักเงี้ยงก่อนนะครับท่านผู้ชมหักเงี้ยงซะก่อน อันตรายครับ นี่ครับดูเงี้ยงมัน สองเงี้ยงครับ นี่ก็ปลดได้เลยครับ ตัวไม่ใหญ่ครับปลากระเบน มันอยู่ชายฝั่งด้วยครับ แต่ว่าก็ เอ่อเอาไปกินได้ครับทำกับข้าวได้นี่ครับ ได้สองตัวแล้วครับปลากระเบน แมงกะพรุนก็ยังไม่ไปไหนนะครับก็ยังมียังมีอยู่ พอสมควรนะครับแต่ไม่เยอะเหมือนเหมือนช่วงเดือนสองเดือนที่แล้วครับ แต่ตรงนี้มีแมงดาครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่แมงดาคู่หนึ่งครับ นี่ครับ แมงดาตัวเมียใหญ่ซะด้วยครับแต่ว่าไม่รู้มีไข่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูครับ หนักด้วยครับหนักน่าจะมีไข่นะครับน่าจะมีไข่ เดี๋ยวเปิดดูก่อนครับ โอ้โหพันซะแน่นเลยครับท่านผู้ชม ติดซะแน่นเลย นานแล้วครับไม่ไม่ได้แมงดาเนี่ย พันซะแน่นเลยครับปลดยากครับ ต้องระวังด้วยนะครับแมงดานี่มีแต่มีแต่หนามมันนะครับข้างตัวนี่มีมีแต่หนามครับ ถามว่าแทงเจ็บไหมก็ก็ ก็ไม่เจ็บครับไม่เหมือนไม่เหมือนพวกเอ่อพวกพวกปูพวกเอ่อพวกปลานะครับ แต่ว่าก็ อย่าให้มันแทงดีกว่าครับ ระวังไว้ดีกว่า ตัวผู้นี่ไม่ยอมปล่อยเลยครับ เกาะไม่ยอมปล่อยเลยครับสมชื่อจริงๆครับแมงดาเนี่ย ติดยังไงติดอย่างนั้นเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ๆครับเดี๋ยวดูนะครับมีไข่หรือเปล่านะครับ วิธีวิธีการดูครับท่านผู้ชม <coughs> วิธีการดูครับ ก็คือมาดึงตรงนี้ดูนะครับเปิดตรงนี้ดูนี่ครับถ้าเป็นขาวๆอย่างนี้นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถ้ามีขาวๆอย่างนี้ครับ ตรงเนี้ยจะมีไข่นะครับมีไข่ตัวนี้ตัวตัวเมียจะมีไข่ครับ นี่ครับขาวๆนี่สองจุดนี่ครับสองจุดนี้ สองจุดนี้ครับ สองจุดนี้เนี่ยครับ ดูตรงนี้ครับเปิดเปิดปิ้งมันดูนะครับดูตรงนี้จะมีไข่นะครับ ก็ตัวนี้เก็บไว้ครับเดี๋ยวตัวผู้เนี่ยจะ ปล่อยนะครับปล่อยปล่อยตัวผู้นี่ปล่อย เดี๋ยวไปเดินดูกันต่อครับดูอวนกันต่อ ตรงนี้มีปูครับท่านผู้ชมใกล้ๆกันนะครับตัวหนึ่งครับสองตัวครับสองตัวท่านผู้ชม ส่วนใหญ่มาเป็นคู่ครับวันนี้นี่ครับสองตัวอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งครับข้างบนตัวหนึ่ง หลุดซะก่อนครับโอ้ มีแต่ตัวดุๆครับช่วงนี้นี่ น่าจะเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงหาคู่ครับท่านผู้ชม หลุดแล้วครับ ไม่ยอมปล่อยครับ ส่วนตัวเล็กตัวเล็กก็ปล่อยครับตัวเล็กปล่อยปล่อยคืนธรรมชาตินะครับแต่ถามว่ามีเนื้อไหมครับมีเนื้อครับเนื้อแน่นครับท่านผู้ชมนี่ มีเนื้อครับเนื้อแน่นมาก ก็ปล่อยให้เขาโตอีกทีนึงครับ ตัวนี้ฝั่งซ้ายแล้วครับ ตัวใหญ่เนี่ย ไปดูกันต่อครับ ตรงนี้มีปลากระบอกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมปลากระบอกครับ ไซส์ก็ไม่เล็กครับไม่เล็ก อย่าปลดเลยครับ ติดปากครับ นี่ครับปลากระบอก ได้มื้อนะครับได้ปลาได้ได้ปลาแกงนะครับวันนี้ ตรงนี้อวนพันกันครับนะนี่มีมีมีปูครับท่านผู้ชมมีปูครับนี่ นี่ครับท่านผู้ชมมีปูครับ ไซส์สวยๆครับ ปลดแล้วครับ ไม่ปล่อยครับท่านผู้ชมไม่ปล่อยครับนี่ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วไปดูกันต่อครับท่านผู้ชม แมงกะพรุนครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยะครับเป็นขยะซะมากครับท่านผู้ชมอวนก็จะพันๆกันหน่อยครับ น้ำแรงครับ ตรงนี้มีปูอีกแล้วครับมีปูอีกแล้วนี่ครับนี่ครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดครับของรอบนี้นะครับ ปลดครับปลดปลดปลด ตัวนี้น่าจะเพิ่งติดครับท่านผู้ชมนี่ครับติดอยู่นิดเดียว นี่ครับ ติดอยู่นิดเดียวครับ นี่นี่อีกแล้วครับนี่อีกแล้ว เอาลงกล้ามครับ หลุดแล้วครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆท่านผู้ชมนี่ครับ ไปดูกันต่อครับ แดดเริ่มแรงแล้วครับ ตรงนี้มีปูอีกตัวนึงครับ แต่ว่า เน่าไปแล้วครับท่านผู้ชม เน่าไปแล้วครับ ไม่เอาครับ ตรงนี้ก็ห่างๆครับไม่ค่อยมีตัวเลยครับ มีปลากระเบนครับปลากระเบนอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไซส์เล็กครับเล็กมากครับเดี๋ยวปลดทิ้งนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย อวนจะพันพันกันหน่อยๆครับตรงนี้ น้ำแรงครับอวนพันกัน ตรงนี้มีอะไรบ้างมีแมงกะพรุนครับ แมงกะพรุนเนี่ยเริ่มมาอีกแล้วครับเริ่มมาอีกแล้ว แมงกะพรุนครับ ตรงนี้มีปลากระเบนอีกตัวนึงครับปลากระเบนนี่ครับ แต่ว่าไซส์เล็กเกินครับท่านผู้ชมนี่ ปลากระเบน ไซส์เล็กเกิน ก็เดี๋ยวค่อยปลดทิ้งนะครับเพราะว่ามันตายแล้วครับท่านผู้ชม ข้างๆปลากระเบนนี่มีปูครับนี่มีปู ปูไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับ ปลดเลยครับ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ อย่างนี้ปลดยากครับมันพันกันเยอะครับ พันกันเยอะกว่าตัวเล็กครับเพราะมันแข็งแรงกว่า นี่วนอยู่ครับนี่วนอยู่ นี่ครับ ไป เดี๋ยวเดี๋ยว หนีแล้วครับหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้วครับนี่นี่ นี่ครับนี่ นี่ครับหนีบแล้วครับหนีบแล้ว สู้ครับดุครับตัวนี้ ดุครับดุ นี่นี่ นี่ครับได้แล้วครับ ดูกันอีกนิดนึงครับท่านผู้ชมดูกันอีกนิดนึงครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสุดหัวแล้วครับสุดหัวแล้ว ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับท่านผู้ชมไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแต่งอวนก่อนนะครับแต่งอวนแล้วก็เก็บขยะขึ้นฝั่งเหมือนเดิมครับเอาไปทิ้งบนฝั่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ จะสรุป ปูปลาของวันนี้ดูกันอีกทีนึงครับท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าได้กี่ตัวนะครับก็เดี๋ยวจะสรุปกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมปลดขยะตรงนี้ก่อนครับ แต่งอวนเก็บขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาสรุป กับข้าวที่ได้วันนี้กันนะครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำสักหน่อยครับท่านผู้ชม มาดูกันว่าวันนี้เรา ได้อะไรบ้างนะครับ กู้น้ำเช้าครับ ล้างน้ำหน่อยครับท่านผู้ชม มีแต่ขี้โคลนครับมีแต่ขี้โคลนกับทราย ผมใส่น้ำไปแล้วครับท่านผู้ชม ล้างน้ำเค็มก่อนนะครับก็มาสรุปกันครับมาสรุปกันว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างครับนี่เป็นแมงดาครับท่านผู้ชม แล้วก็ ปูครับ ปูนี่ไม่ไม่แน่ใจว่ากี่ตัวครับ แต่เป็นทั้งหมดนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ มีกั้งครับกั้งนี่กั้งตัวใหญ่เลยครับกั้ง กับข้าวค่อนข้างหลากหลายครับวันนี้ แล้วก็ปลาครับปลากระเบนครับ นี่เป็นปูครับ ปลากระบอกครับ แล้วก็ปลากระเบนอีกตัวครับท่านผู้ชม หมดแล้วครับวันนี้ได้แค่นี้ครับท่านผู้ชมวันนี้ได้แค่นี้ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับ นี่ครับท่านผู้ชม กับข้าวที่ได้วันนี้นะครับกับข้าวที่ได้วันนี้ครับก็มีแมงดานะครับมีแมงดามีปูมีกั้ง มีปลากระบอกครับมีปลากระเบนครับปลากระเบนนี่สองตัวครับไซส์สวยเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญนี่กั้งนี่ครับกั้งนี่เนื้อแน่นมากครับเนื้อแน่นมากได้ไปวันก่อนนี่ เนื้อนี่โอเคเลยครับ จะหนีแล้วครับปูจะหนีแล้ว ก็รวบรวมกับข้าวทั้งหมดวันนี้ดูกันแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ได้ไปพอสมควรครับก็เป็นกับข้าวได้อีกอีกมื้อหนึ่งครับมื้อหรือสองมื้อนี่แหละครับ ก็คงต้อง ลาท่านผู้ชมกันตรงนี้เลยครับเพราะว่าวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ รบกวนนะครับรบกวนท่านผู้ชมนะครับฝากท่านผู้ชมนิดนึงครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชม ไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไว้เจอกัน คลิปหน้าอีกทีนึงนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม